สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูวิธีการเสริมรากทุเรียนของผมนะครับ อันนี้เป็นทุเรียนหมอนทองนะครับ ต้นหลักให้เราปลูกไว้ นี่เป็นทุเรียนบ้านนะครับ เป็นทุเรียนเม็ดที่เราเอามาจิ้มไว้ข้างๆ คราวนี้พอเขาโตได้พอประมาณแล้วนะครับ เราก็จะทำมาเอาเอามาแปะ ติดกัน เป็นการเสริมรากเพื่อความแข็งแรงนะครับ วิธีการของผมก็ จะเอา มาแปะติดกันเลย โดยหาระยะ ก่อนนะครับ ตอนแรกว่า ต้นเนี้ยกว้างเท่าไหร่ แล้วก็กรีดเลย กรีดเป็นรอยไปก่อนก็ได้ครับ ยาวสักประมาณสี่ สี่ห้านิ้วก็ได้ครับ ยิ่งแผลยาวยิ่งติดดีฮะ กรีดสองฝั่งลำต้นเลยนะครับ กรีดเป็นรอยไปก่อน เสร็จแล้วเราก็ได้รอย ว่าระยะเท่านี้ ใช่ไหมแล้วก็กรีดคราวนี้กรีดแรงๆเลยครับ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ กรีดแรงๆเลย ให้ถึงเนื้อเลยครับ ปึ๊บ มีดไม่คม เสร็จแล้วเราก็จะลอกเปลือกออกนะครับ ลอกเปลือกออก ได้แล้วนะครับ ลองทาบดูครับ ได้พอดี เสร็จแล้วเราก็จะปาดต้นนี้นะฮะต้นทุเรียนบ้าน ปาด ปาดด้านที่ติดกันนะครับ ปาดให้ ให้เปลือกเขาเปิด ระยะแผลก็ยาวเท่ากันนะครับ พี่จะเห็นไหม นี่ฮะ ปาด ให้ระยะแผลยาวเท่ากับลำต้นที่เรากรีดไว้เมื่อกี้ครับ เสร็จแล้วเราก็จะ ดึงเข้าแปะติดกัน แบบนี้ครับ ดึงเข้าแปะติดกันแล้วก็ ใช้เชือกผ้าฟางมัดไว้เลย เชือกสั้นไปนิดนึง มัดสักสองครั้งก็ได้ครับ สองสามครั้งก็ได้ พันให้แน่นเลยนะครับ พันให้แน่นเดี๋ยวเราจะปิดผ้าเทปอีกทีนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะใช้ผ้าเทป พันทับนะครับ เทปเป็นเทปแบบที่ ยืดหยุ่นได้นะครับ เทปพันกิ่งครับ ก็พันตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปครับ ตั้งแต่ล่างขึ้นไปเพื่อที่จะเวลาเรารดน้ำเราจะได้ไม่กระเด็นใส่ พันขึ้นไปจนสุด กับแผลเลยครับ ผ้าเทปนี้มันยืดได้นะครับ แล้วก็ดึงดึงให้มันตึง แล้วก็ มัดให้แน่น แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ แล้วก็ปล่อยไว้สัก ยี่สิบวันถึงเดือนหนึ่งก็ได้ครับ เราก็มาปาดผ้าเทปออก ไอ้เชือกฟางนี้เราก็